ประสบความสำเร็จไปแล้วอย่างงดงามสำหรับงาน Thailand Industry Expo สองพันสิบห้า มหกรรมซื้อของไทยใช้ของดี ที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยมีดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่มีบทบาทโดยตรงในการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย จึงจัดให้มีการสัมมนาการพัฒนาศักยภาพการแข่งขันของ เอส เอ็ม อี ด้วย Digital Technology ขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในวันแรกวิทยากรคือคุณหนุ่ย พงษ์สุขหิรัญพฤกษ์ พิธีกรชื่อดัง มาบรรยายในหัวข้อ Follow Me เอส เอ็ม อี Digital ให้ความรู้ความเข้าใจการทำธุรกิจบนโลกดิจิทัล ผ่านเครือข่ายโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเลือกใช้โซเชียลมีเดียที่เหมาะสม ไปประยุกต์และต่อยอดการดำเนินธุรกิจผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้เกิดศักยภาพมากยิ่งขึ้น
งานนี้ได้ประโยชน์มากนะครับ เป็น เอส เอ็ม อี ที่มีประโยชน์มากๆ ปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกของดิจิทัล เราก็อยากเรียนรู้ของโลกของออนไลน์นะฮะ แล้วก็ได้รับคำบรรยายจากคุณหนุ่ยนะครับ ที่มีชื่อเสียงเนี่ยโอ้ค่อนข้างค่อนข้างได้ความรู้กระจ่างมากๆเลยครับ
โลกมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าจากออฟไลน์อ่ะมันไปสู่ออนไลน์มากขึ้น เราก็ต้องศึกษาทางด้านนี้ไว้เพราะพฤติกรรมคนเปลี่ยนดังนั้น เราก็ต้องตามโลกให้ทัน ก็พยายามจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ที่ได้จากวันนี้ก็มีเรื่อง Facebook เรื่อง ไลน์ อะไรพวกนี้ครับผม
ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยนะคะนิยมที่จะบริโภคสินค้าผ่านทางออนไลน์มากขึ้นนะคะเราก็เลยอยากจะต่อยอดธุรกิจนอกจากการเปิดหน้าร้านของเราแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำธุรกิจผ่านระบบออนไลน์ได้ยังไงบ้างนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยมีสัมมนาปุ๊บเนี่ยพอเราได้ฟังข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถต่อธุรกิจเราได้เยอะเลยมันเป็นมันเป็นอะไรที่ตรงกับใจเราที่อยากจะรู้มากๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะที่จัดงานสัมมนาดีๆ
การสัมมนาวันที่ สอง วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน มีคุณอุกฤษตั้งสืบกุล ผู้เชี่ยวชาญด้าน online marketing เป็นวิทยากร บรรยายในหัวข้อ เพิ่มยอดขายทำกำไรด้วย Facebook Ad โดยให้ความรู้ความเข้าใจการดำเนินธุรกิจบนโลกอินเทอร์เน็ต ผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook อาทิเช่น ขั้นตอนเคล็ดลับการตลาดออนไลน์ เทคนิคการวางแผน และการคิดกลยุทธ์สำหรับบุกตลาดออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพ และวิธีเพิ่มโอกาสทางการขายด้วยการหากลุ่มเป้าหมายในโลกออนไลน์ ทั้งนี้ก็เพื่อจุดประกายให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือผู้ที่สนใจริเริ่มทำการตลาดด้านนี้ มีความเข้าใจและรู้จักเลือกใช้สื่อการตลาดอย่าง Facebook ให้เหมาะสมกับประเภทและลักษณะธุรกิจของตนเอง
ส่วนตัวที่ทำธุรกิจเป็นที่ปรึกษาของพวก เอส เอ็ม อี ทั้งหลาย ซึ่งตอนนี้เราก็มองว่าไอ้โลกปัจจุบันเนี่ยนะฮะโดยโดยเฉพาะโลกดิจิตอลเนี่ยมันมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยมาหาความรู้ว่าเออไอไองานที่การการทำธุรกิจแบบออนไลน์เนี่ยมันจะมีผลอะไรที่ช่วยให้ทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะฮะขยายตัวเพราะไม่ไม่ใช่ในประเทศไทยอย่างเดียวขยายตัวไปทั่วโลก
ค่ะตอนนี้ก็ขายเสื้อผ้าอยู่ออนไลน์ เราเคยทำโฆษณามาก่อน แต่ว่ามันยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอ แล้วการที่มาฟังครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันได้ ประโยชน์มากๆ เพราะว่าเราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง แล้วก็เราก็รู้จุดด้วยว่า มีอะไรที่ควรที่เราควรจะต้องแก้ไขบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งนี้ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ได้จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้น แล้วก็ครั้งหน้าขอให้มีอีก